สวัสดีครับ วันนี้เรามาอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับซุปเปอร์คาร์ สปอร์ตคาร์กันบ้างนะครับวันนี้ วันนี้ผมนำเรื่องราวเกี่ยวกับแอสตันมาร์ตินมาเล่าให้ฟังครับ แอสตันมาร์ตินกำลังจะสร้างสปอร์ตคาร์ในเวอร์ชั่นที่สามารถวิ่งบนถนนได้ตามกฎหมาย โดยชื่อว่า Valiant ซึ่งแปลว่าองอาจ ในภาษาไทย ซึ่งได้รับการออกแบบเป็นส่วนตัวโดยเฟอร์นันโด alonso นักขับ formula1 แอสตันมาร์ตินจะผลิตรถ Valiant จำนวน สามสิบแปด คัน ซึ่งจะเป็นเครื่องยนต์วางหน้าติดตั้งขุมพลัง วี สิบสอง เทอร์โบคู่ ห้าจุดสอง ลิตร นอกจากนี้รถยังมีฝาครอบล้อที่ได้รับแรงบันดาลใจจากรถรุ่นมุนเซอร์ ของแอสตันมาร์ตินที่เคยแข่งในเลอมัง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า ด้วย รถคันนี้ถูกสร้างขึ้นโดยความต้องการของแอสตัน ซึ่งช่วยให้ผู้ที่เป็นเจ้าของสามารถกำหนดสไตล์รูปลักษณ์ของรถยนต์ได้เป็นรายบุคคล ซึ่งถือว่าเป็นการเฉลิมฉลองที่น่าประทับใจในวันครบรอบ หนึ่งร้อยสิบ ปีของแอสตันมาร์ติน และเป็นการกระตุ้นเวอร์ชั่นที่รับแรงบันดาลใจจากรถแข่งที่เอ็กซ์ตรีมยิ่งขึ้น เน้นไปที่สนามแข่งในขณะเดียวกันก็สามารถขับบนถนนที่น่าตื่นเต้นด้วย alonso กล่าวในการแถลงข่าว Valiant เกิดจากความหลงใหลในการขับขี่จนถึงขีดจำกัด และผมสนุกกับการทำงานอย่างใกล้ชิดกับทีมงานของแอสตันมาร์ตินในทางด้านการออกแบบและข้อกำหนดทางเทคนิค และเราเชื่อว่าเป็นผลงานชิ้นเอก Valiant สานต่อสายเลือดอันแข็งแกร่งของแอสตันมาร์ตินที่มอบประสบการณ์การขับขี่อย่างแท้จริง ทั้งถนนและในสนามแข่งด้วยสุดยอดไฮเปอร์คาร์ เป็นผลงานชิ้นเอกสมัยใหม่ ของมาโก มัตติอาชีกล่าว เขาเป็นหัวหน้าของ alonso ทีมเฟอร์รารี่ f1 ในปี สองพันสิบสี่ และปัจจุบันเป็นหัวหน้าฝ่ายแบรนด์และเจ้าหน้าที่การค้าระดับโลกของแอสตันมาร์ติน ผลงานการสร้างสรรค์ของแอสตันมาร์ตินได้รับแรงบันดาลใจจากตำนานการแข่งรถ และสร้างสรรค์โดยเทคโนโลยีที่รับแรงบันดาลใจจาก f1 ล่าสุด วัสดุที่แปลกใหม่และการลดน้ำหนักอย่างเหนือชั้น มุ่งเน้นไปที่การทำให้ผู้ขับขี่ได้รับประสบการณ์ในการขับขี่ที่มีเอกลักษณ์เข้มข้นสะเทือนอารมณ์อย่างแท้จริง การผสมผสานที่ลงตัวระหว่างสมรรถนะไดนามิกและความเข้มข้นของไฮเปอร์คาร์ Valiant รวบรวมความมุ่งมั่นของแอสตันมาร์ตินในการสร้างรถยนต์ที่หายากและไม่ธรรมดาสำหรับนักขับที่แท้จริง และนี่ก็เป็นเรื่องราวของแอสตันมาร์ตินที่ได้กำลังจะสร้างรถยนต์ที่วิ่งบนถนน ด้วยรถยนต์สมรรถนะสูงนะครับ ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ก็คงประมาณว่าดูคาติพานิกาเล่ วี โฟร์ อาร์ นั่นแหละครับ อีกไม่กี่วันก็จะเป็นการแข่งขัน MotoGP แล้ว แล้วถ้ามีเรื่องราวเกี่ยวกับการแข่งขัน MotoGP ทางช่องของเราก็จะนำมาอัปเดตต่อไปครับ และเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับซุปเปอร์คาร์สปอร์ตคาร์ด้วยครับ